คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตของเราดูเหมือนจะดึงดูดบางสิ่งเข้ามาอยู่เสมอ บางคนดูจะโชคดีตลอดเวลา ในขณะที่บางคนต้องพบกับอุปสรรคซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าเราบอกว่าคุณสามารถควบคุมพลังนี้ได้ล่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกของกฎแห่งแรงดึงดูด แรงดึงดูดคืออะไร กฎแรงดึงดูด Law of Attraction คือแนวคิดที่ว่าเราจะได้รับสิ่งที่เราคิดและรู้สึก ถ้าคุณคิดบวก คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ถ้าคุณคิดลบ คุณจะดึงดูดพลังงานลบเข้ามาเช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราคิดอะไรอยู่ทุกวัน วิธีใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผล สเต็ปหนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือกำหนดสิ่งที่ต้องการอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่ฉันอยากมีเงิน แต่ต้องเป็นฉันต้องการรายได้เดือนละจุดจุดจุดภายในหนึ่งปี ยิ่งชัดเจนยิ่งได้ผล สเต็ปสอง สร้างภาพในใจ ต่อมาลองหลับตาแล้วจินตนาการว่าคุณได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว รู้สึกให้มันเหมือนจริงที่สุด เพราะสมองของเราไม่รู้หรอกว่าอะไรคือความจริง อะไรคือจินตนาการ สเต็ปสาม ใช้พลังของอารมณ์ ความลับของแรงดึงดูดคือ อารมณ์ ถ้าคุณรู้สึกดีเหมือนได้รับสิ่งที่ต้องการแล้ว คุณจะดึงดูดมันได้เร็วขึ้น สเต็ปสี่ ลงมือทำ แค่คิดอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องทำด้วย แต่ไม่ต้องห่วง เมื่อพลังงานของคุณเปลี่ยน คุณจะพบโอกาสใหม่ๆ ที่จะนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จ ทุกอย่างในจักรวาลเป็นพลังงาน และคุณคือผู้กำหนดเส้นทางของตัวเอง จงใช้กฎแรงดึงดูดให้เป็นประโยชน์ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงได้จริง รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ